สิแบนอยู่ตรงนี้
ใช่
เออ อ่ะตั้งสติลองดู แล้วเดี๋ยวลองให้ครูฟัง pattern เลย
pattern เลย
ทำจริง
พี่ตรงเมื่อกี้อะตรงที่พี่จะเดินลงมากันอะ
เดี๋ยวครูมานะครูไปเอาน้ำแป๊บนึง
ตอนที่เราจะเดินลงมากันอะ ทั้งหมดอะทั้งหญิงชายอะคือตอนไหนอะ ท่อนฮุกเหรอเอ้ยท่อนนี้เหรอ
หมายถึงว่าจะมาตรงนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ที่ลงมาแบบลงมาตรงพื้นแล้วอะค่ะ
เหมือนนาฬิกา
เหมือนนาฬิกามันไม่เคยที่เกียรติมาตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เออแล้วพอท่อนฮุกก็ยังหยุดร้องอยู่ตรงนี้ป่ะหรือว่าขึ้นมาตรงนี้เลย
ยัง
แล้วยังร้องอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ดิท่อนฮุกขึ้นไปแล้วไม่ใช่
ท่อนฮุกขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วใช่ป่ะ
ขึ้นที่ท่อนฮุก
เดี๋ยวนะสรุปว่าตอนแรกท่อนแรกเราจะเอาแบบ
ถ้างั้นก็เอาเราเอาแบบของเราไปก่อนแล้วกัน
เอาของเรา
เอาเนื้อกัน
มา
เอาคีย์ไหนอ่ะ
มีไหมเนี่ยพี่เนื้อพี่อ่ะ
คีย์
ไม่เคยเห็นเอามาเลย
ในกระเป๋า
เดินขึ้นมา ผู้ชายไม่ต้องผู้ชายอยู่อ่ะผู้หญิงขึ้นมาแพรวาขึ้นมาลูกแพรวาขึ้นมา
แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
ดนตรี ไปผู้ชายเดินนำมาโนช่วงที่เราเป็นช่วงที่มันมีดนตรีขั้นใช่ไหมคะ
นี่ทางโค้ง
ผู้ชายมา
ปึ้งปึ้งเดินตรงไหนดีครับครึ่งโค้งก่อนไหมหรือว่าไป
ครึ่งโค้งครึ่งโค้ง
ครึ่งโค้งครับ
ครึ่งโค้ง
ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้
ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง
ไปต่อค่ะเสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ
โทษนะลูกตอนช่วงที่มันเป็นดนตรีอ่ะเดินหมดเลย
อ๋อค่ะ
เดินหมดเลย
ตรงกลางหนูเดิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับไปใหม่ playback playback ตึ๊ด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 ไม่เอาตรงที่เป็นหน้ากระดาษ5คน หน้ากระดาษ5คนตึ๊ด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 เสร็จปุ๊บคุณนิวขอ เอา แบ่งครึ่งเอาทีมจอยไปทางนู้น แล้วไปนั้น
ไฮโซชงเลยอ่ะ
อะไรไม่ขึ้นชั้นหยุดแค่ครึ่งนึงก่อนใช่ไหม
ไม่คราวนี้คุณนิวขอให้ไปแบบยืน เต็มครึ่งวงกลมเลยแต่ขอห่างกันห่างกันไม่เอาอยู่ใกล้กันสมมุติว่า
คืออยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าใช่ไหมฮะด้านหน้า
ด้านหน้าแล้วครับ มาสมมติ
ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้
ถ้าถึงกรรมการ
ต้องการ
ไม่แต่คุณนิวอยากได้ให้ผู้หญิงผู้ชายสลับกันนะ
มันต้องมีผู้ชายตรงนี้
ใช่เจมาอยู่นี่
หลับเลย
ทีมไปนู่นนิดนึงเป็นครึ่งอ่ะแต่ห่างๆกันเป็นคนละจุดเลยอ่ะกระจายกระจาย
ไม่หรอกอากาศแล้วก็ไปยืนที่เดิม พูดแล้วเวลาเดินทำยังไงคะเพราะหนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมน้องน้องเจมอยู่ริมพี่ก็เดินแทรกเจมแทรกไปเลย
ฉันเพิ่ง
เดินแทรกไป
โอเค
รักไม่ต้องการเวลา
นะคะ อ่ะ อันนี้ตรงท่อนที่บอกว่า
คือเราไม่เท่ากันเหรอ อันนั้นสามถึงสอง
ไม่นี่เป็น center ไง
อ๋อผมก็ต้องอยู่ตรงนี้สิ
เท่าทีมมาเท่าเจม
อ๋อครับ
อ่าฮะปิ๊กอยู่ center เลย
โอ้โห
แป๊บเดียวเอาเร็ว ร้องว่า
ตรงไหน
ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี
มันมีดนตรีก่อนเหรอแล้วเราก็เดินมาเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
้ ฉันเพิ่งเข้าใจ
ใช่ค่ะ
เมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง
ผู้ชายร้อง หยุดแล้วหนูต้องยืนเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือฟังสิเพื่ออ่าฮะ
เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวัน
ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้รักไม่ต้องการเวลา
รักไม่ต้องการเวลา
ลมหายใจ
เหมือนหยุดไปในหัวนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหยุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ
ใครร้องก่อน
ผู้หญิงร้องก่อนก็รักเธอผู้ชายฉันรัก
อ๋อครับ
ผู้ชาย ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ไปแล้วก็บีบวงเข้ามา
แล้วก็
ต่อ ร้องว่า
รวมอ่ะ
รวม
ลมหา
ลมหายใจ
ยใจ เหมือนหยุด
เมื่อหยุดไปในหัว
ไม่ รวมเลยพี่
รวมหมดเลย
นาทีนี้
ฉันหัว
อันนี้รวมหมดเลยใช่ไหมลูก
ใจ
ครับ
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละจนจบ
หยุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา
อ่ะโอเคเข้าเพลงเลยเข้าดนตรีเลย
แค่เราได้พบกัน ในวันนี้
หันหน้าออกเลยใช่ไหมคะไม่ต้องหันหน้าเข้าไม่ต้องอะไรเลยโอเคค่ะ ไม่อยู่ที่เสียงก็ไม่มีเนาะไม่มีเสียง
อ่ะเร็วเธอ
ลิปซิง
บันไดน้อย
เรียกลงล่าง
บันไดน้อย
พวกเราอยู่บนน้อยแล้ว
บันไดน้อย
พี่บิ๊กเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
สิว ไฮโซอ่ะไฮโซเจ็บอ่ะ
คุณนิวขอผู้หญิงตอนต้นมันมี intro ป่ะนานไหม
อะไรนะคะ
intro
น้อง
อ่าฮะ
สักพักค่ะ
อ่ะเดินออกมา
ประมาณครึ่งนาที
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ไม่ถึงแล้วค่ะ แต่มันนาน
ตึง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 
อ่ะอย่างนั้นออกมาจากด้านข้างข้างโน้นไปสามคนเลยสามคนเลย
สองเนี่ยมา
ปิกนำอะไรนะ
แล้วผม
ข้างๆไงหลัง
ข้างข้างหลัง
แล้วผมอะครับ
ข้างบนไง
บนที่อื่นๆ
ข้างบนบันไดน้อยไงแล้วก็เดินขึ้นมา
น้อย
เออบันได
โอ้ยอยู่ฝั่งนี้นี่
ใช่
โอ้อร่อย
จะได้ทำสมาธิไงเจมส์
ถูกต้อง
เซ
อะไร คิปเปอร์คิส เดินสวย
เดินสวยๆไม่ต้องรีบ เดินสวยๆเดินสวยๆสมาธิ
ๆเดินจงกรม เดินช้าแล้วมันจะล้มอ่ะ
ผมต้องเดินด้วยใช่ไหม
ค่อยๆขึ้นมา
ใส่ส้นสูงเดินช้า
เดี๋ยววันหลังหนูต้องใส่ส้นสูงซ้อม
ก็ไม่เห็นนานเลยอะพี่
เอาใหม่เลยเดินใหม่
เดินสวยๆโอเค
ยืนนิ่งๆก็ได้นะความจริงอะ
เร็วๆ
เดินเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ฟังเพลง
เดินเดิน
เมียไม่ต้องมองคนมองเดินตรงๆก่อนก็ได้
ดูที่พี่ไปกระเชิญเดินช้าไปปะ
แพรวา ดูช่องไฟซิไปติดปิ๊กเขาทำไม ผู้ชายค่อยขึ้นมา แล้วก็เข้าจุด
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
ต้องยิ้ม
ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอ
ต้องยิ้มตรงนี้ต้อง
เข้ามา เหมือนว่าสายตา
ยิ้มทั้งเพลง
ต้องยิ้มยิ้มทั้งเพลงเพลงเนี้ย
ยิ้มมาทางไหนถามโคที
ใสๆแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารัก
ที่เธอเพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ
เหมือนหยุดไปในวินาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้
แค่พบเธอกับเธอ เดิน เดินนะครับ เอาปิ๊กเดิน
เดิน
ต้องเดินใช่ไหม
อันนี้ใครร้องผู้ชาย
เป็นอย่างนี้
อันนี้เดินไปแล้วไม่ใช่เหรอลูก
เดินเดิน
ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง
เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา
ลมหายใจ
เมื่อหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยลงไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเธอกับเธอ ฉันรักเธอ
เข้ามาหากันป่ะ
ลมหายใจ เมื่อไปในหัวนาทีนี้ หัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเธอกับเธอ หัวใจ ลอยหลุดไปในหัวนาทีนี้เมื่อพบเธอ ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไปไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ
ผู้ชายฉันรักเธอไม่ใช่เหรอ
ไม่รวม
อ๋อ
ฉันรักเธอ
อ่า
เสร็จแล้วครับ
คราวนี้ตอนที่เดินตอนที่เดินอันเมื่อกี้จากที่เป็นหน้ากระดาน5คนนะคะ
ครับ
ไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้อันเพลงนี้เดินเดินไปด้วยร้องไปด้วยได้ใช่ไหม
รีบนะรู้ว่า
ครับ
ได้
เออ เพราะฉะนั้นตอนที่ของอันแรก
ฉันด้วย
ทีมกับเจมจะร้องก่อนใช่ไหม
ครับ
ครับ
อันนี้คือช่วงที่เดินถูกไหมครับ
ก็เดินไปด้วยร้องไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วหนูก็เดินแซงไปเลย
แล้วทีม ทีมกับเจมก็เดินไปแล้วก็ไปหยุดในตำแหน่งที่ต้องหยุดอ่ะแล้วพอผู้หญิงร้องผู้หญิงค่อยเดินไป
ได้เลยครับ
ไปค่ะ
แล้วก็เดินพอผ่านเขาก็ผ่านเขาก็ร้องผ่านเขาไป
ครับผม ได้เลยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าเข้าใจเป้า
เข้าใจครับ
เออแล้วก็ซ้อมแบบเนี้ยแต่ว่าคราวนี้พอตอนเนี้ยรู้บอกแล้วก็หาที่มาที่ไปของอารมณ์
เข้าใจค่ะ
อ๋อว่าเราควรทำไมต้องเดินไปอะไรอย่างนี้
อ่า อันนั้นเป็นรายละเอียด นะอันนี้พอ
motivation
ไม่เศร้ามากไหมคะเพลงเนี้ย
รู้ อะไรนะ
ไม่เศร้าใช่ไหมคะ
ไม่เศร้า
ไม่เศร้าเพลงแบบมันรักมันว่าแบบรักไม่ต้องการเวลา
แบบดีใจ เจอความรัก จะเดินมานี่เลยอะตรงโค้งเนี่ยมันมีโค้งก็ตีโค้งเดินจึ๊บจึ๊บจึ๊บหยุดที่โค้งแล้วมองเลย
เจอกันแป๊บเดียวแต่ว่ารักได้อะไรอย่างเงี้ย แหมเจมส์น้อยๆนะ คนมันโทรอ่ะคนมันโทรอ่ะ
แล้วก็เวลาร้อง
ไม่มีเปลี่ยนไป ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน ได้โอ้
ให้เนียนให้ดูเนียนๆอย่าแบบว่าต้องมาเข้า pattern อย่างเงี้ยให้มันเนียนๆอ่ะแบบ เออให้มันดูธรรมชาติ อยู่ยังไงสามอย่างนี้เลยฮะ อยู่อย่างนี้เลยฮะ
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน โอ้โห โอ้โห
อ่ะฟัง อ่ะปิดเพลงยูกิยูกิปิดเพลงเรื่องไม่อ่ะนั่งลง ตอนนี้พวกเรามันไม่เนียนอ่ะ มันเดินเข้า pattern จริงๆคือตอนนี้ครูขอเลย ซ้อมเพลงก็ได้ให้มันดูเป็นธรรมชาติให้ดูมันลิงก์อ่ะไม่ใช่ว่าเออฉันต้องอยู่ตรงนี้ บางทีมันไม่ต้องบอกให้คนดูรู้ขนาดไหนก็ได้เราใช้ความว่าเราครูถึงย้ำเรื่อง concept ว่าเพลงนี้เราร้องเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่าร้องเฉยๆร้องแล้วยืนเฉยๆไม่ใช่ เราถ่ายทอดอะไรอีก แล้วก็ขอให้เนียนกว่านี้ week นี้ week 2นะหวังว่าคงจะพัฒนากว่า week ที่แล้วไม่ใช่ว่ายืน เดี๋ยวฉันอยู่ตรงนี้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 แต่ไม่เป๊ะด้วยนะทำแบบนี้แล้วไม่เป๊ะด้วยหมายถึงว่าเป็นคิวอะ แล้วก็ไม่เป๊ะด้วยแต่อันเนี้ยครูขอ ให้ดูเนียน ไม่ต้องไปบอกว่าท่อนนี้จะต้องเดินมาจุดนี้ไม่ต้อง เอาความรู้สึกมาจริงๆแล้วก็ดูคิวที่เราได้เตรียมกันไว้ด้วย นึกออกไหมครับ แล้วก็ให้มันดูเนียนที่สุด ช่องไฟหรืออะไรเงี้ยสำคัญนะอย่ามองว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญพออยู่บนเวทีแล้วมัน ภาพรวมอะอยู่บำรุงอะ pattern เบี้ยวไปเลยอะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเอาของเก่ามาเพื่อจะให้ดูแล้วอย่าไปทำอีกคือมันเบี้ยวมัน message มันก็หายที่จะให้คนดูอะครับ จากที่รวมกันเป็นปึกแผ่นกลายเป็นแบบเฮ้ยเกิดคำถามว่าทำไม ผิดแน่เลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมเวลาเราดูเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆอะ เราอยากเป็นอย่างนั้นก็หรอครับ ถ้าไม่อยากเป็นเราต้องให้เนียนกว่านี้ให้เนียนกว่านี้ ให้มันเป๊ะสังเกตคนรอบข้างไม่ใช่ฉันจะร้อง แต่ฉันยืน pattern ผิด นึกออกไหม ก็โอเคนะครับมันไม่เหมือนกัน คือเพลงมันเนื้อหาคล้ายกันนะ หมายถึงว่าเพื่อนอะมิตรภาพเหมือนกันเลยอะ แต่ มันให้ไม่เหมือนกันให้ในเวลาไม่เหมือนกันลองไปให้เป็นการบ้านวันนี้แล้วกันว่า ในเพลงของตัวเองให้ในเวลาไหนสถานการณ์ไหนและของตัวเองให้ในสถานการณ์ไหน การร้องการใช้ body การใช้เสียงของตัวเองเหมือนกันก็จะไม่เหมือนกันอีก เนาะนี่คือความต่าง ฝากแค่นี้แหละยังไงพรุ่งนี้เจอกันขอแบบว่าลองให้จำเนื้อให้ได้นะ ขอแบบไม่ดูเนื้อแล้วพรุ่งนี้ ก่อนนอนก็ท่องรอบหนึ่ง บ๊ายบาย ครับครับผม เอาปรับไปใช้ในโซโล่ของตัวเองด้วยนะ คุณนิว
ซ้อมกันไหม
ซกมกมากอ่ะ
ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้
ไม่อาบไม่อาบแล้ว
เรา
ใครจะอาบอาบไปผมไม่อาบ
ใครทำหล่นอ่ะ
ป.6 ป.6
กำลังขึ้นม.5
ป.6
ไม่มี
ไม่เคยย้ายโรงเรียนเหรอ
เคยบ่อย
ก็นั่นแหละก็ลอง
feel มันยังแบบไม่ขนาดนั้นไง
ตรงท่อนเนี้ยเดี๋ยวเราจะประสานนะ ให้ทุกครั้งที่ได้ที่ร้องรวมกัน
เออทำรอบนึงดิ
แต่มี feel ตอน AF7 อ่ะ
อ๋อก็อารมณ์นั้นอะ
AF ตอนนี้ก็ได้ AF8 ก็ได้
แหละอารมณ์นั้นเลย
หนึ่งรอบหนึ่งรอบขอหนึ่งรอบแล้วกัน
มา
เนี่ย ไม่ใครเนี่ย
ไม่ของที่นี่ค่ะ
เออเถอะเถอะ
ของห้องพี่
โทรศัพท์
อ้าวแล้วมือถือไปไหนแล้ว
อ๋อนี่ไงโทรศัพท์กี่ เสียบไมค์
ชอบท่อนเนี้ยก็นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจแต่งดี
นาฬิกามันไม่เคยคิด
เอาของหนู เอามาเลยเอามา
คือมันไม่ใช่กระเป๋าพี่พี่ไง
เป็นแบบดูขี้เล่นดู
เขาไปปุ๊บเจอไอ้ที่คาบเฮ้ยเราคาบอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่ออฟบิ๊กแอดครับมือกีตาร์
มือกีตาร์เหรอ
อันนี้ก็เสียงมือกีตาร์
ต้องเสียบไมค์เลยเหรอพี่หยิบไมค์ให้หน่อยอันนึง ต้องเปิดไมค์ยังอ่ะ
เอาไมค์พี่ตั้มนี่ให้ลอง
ฮัลโหล
ไป blocking ครับ ใช่ยังยัง
ยัง เออ
เอาอีกแล้ว ขึ้นบน stage เว้ยบันไดน้อย
เอาพี่ต้องตึ้งตึ้งตึ้ง
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหน เพลงนี้ของเรา ยังคงอยู่ในใจ
เพลงความรักที่จะร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง
เนียนๆนะเนียนๆเนียน
ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้แต่เวลามันล่วงไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างไร ก็เจอเพียงไปกันใหญ่เพียงแค่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่น
ใจ ที่เคยมีเธอ
นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไป
ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนจะมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา
ยังคงมีบทเพล
ของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
สลับไมค์กัน
พี่ใส่กางเกงปะ
ท่านนี้เรา
พี่ใส่กระโปรงอ่ะ
เดิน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 แล้วเดินแล้ว
ใส่กางเกงขาสั้น
ประมาณเนี้ยมั้ง
เอ้าลืม
พี่เบม
มันนานเหมือนกันนะเนี่ย
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
อันนี้ห่างกันก็ตกดูนะ
เวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังคงในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี เพลงนี้ยังคงในใจ
Rock
โอ้เสียงแหบเลย
อย่าไปเต็มที่ดิ
เออ
ประมาณนี้เนาะ
รอบเดียว ปะ
ประมาณนี้
เย่
เดี๋ยวตอน เราจะเดินมาทางนี้อ้อมหลังมา
มันมีแมวด้วยอ่ะ
แมว
ตอนจบอ่ะได้ยินปะ
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนดนตรีใหม่อยู่แล้ว
ได้ยิน
ไปเก็บของ
กินข้าวเที่ยงเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
จำเนื้อกันให้ได้นะครับ
ครับ
เนื้อไม่เยอะนะ
ไม่
ไม่เยอะไม่เยอะ
เนื้อน่าจะจำได้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราต้องแบ่งให้ผู้หญิงร้องตอนไหน
เขาแบ่งมาเรียนไงอะต้นไปไหนวะ
อะไรนะ
เขาแบ่งมาเรียนยังไงอ่ะ
ไปไหนนะ
ปีหนึ่งต้องมาเรียนท่าพระจันทร์หรือว่าไง
ไม่แล้วแต่คณะ
แล้วแต่อ๋อ
บางทีก็ไม่ได้เรียนบางคณะก็ไม่ต้องเรียนเท่ากันเลย แทบจะเหมือนคนละมหาลัยเลยอ่ะ
ต้นบอกต้นจะไปหาเราที่มอใช่ไหมไม่ต้องรีบนะเรายังไม่อยู่
ไปหามาดิ
เคยเจอแล้วรอบนึง
หล่อเนาะ
โอ้ยหน้าแบบมะม่วงอะ
เหมือนรูปปั้นอ่ะ
เออ โอ้ยเสื้อพี่ข้างชาสวยอ่ะ บอลโก
ตั้งแต่เรียนม.รังสิตเหรอ
ใช่นักเรียนมอรังสิต นี่
ที่
เคยเจอณเดชน์อยู่รอบเดียว
หล่อมากปะ
โอ้ย เป๊ะ ใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รู้เป็นชีวิต จากชีวิตอยากถามได้ไหมรู้สึกยังไง ได้ถามว่า ฉันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่
อ๋อพิธีกรเหรอ
เฉียบเนี่ยสามารถปะ พี่บอกว่าให้ถ้าจะจัดให้จัดก่อนที่เขาจะกินข้าวเล็กน้อย แล้วทุกคนจะอยู่พร้อมกันไงเขาจะได้แบบมาตัดกล้องทัน
จริงเหรอ มีอย่างนี้ด้วยไหมจริงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สำหรับวันนี้นะคะ
มาพบกับรายการอร่อยฮิเจ้า
ใช่แล้วนะคะแต่วันนี้นะคะอาหารของเรามาจากตัวอะไรคะ
แล้วก็ต้องไปดูกันลืมซีพีป่ะ ซึ่งเมนูอาหารวันนี้นะเจ้าได้แก่อย่างพ้องเจ้า
มีหลายอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมนูแรกที่จะแนะนำนะคะกับวันนี้
เอ้ย เราต้องแนะนำตัวก่อนว่าเราเป็นนางสาวเชียงใหม่ใช่ไหม เจเอิงค่ะนางสาวเจียงใหม่เจ้า
แปลว่าค่ะนางสาวสุรัตน์ค่ะ
เลย
นางสาวเมืองนางงามเมืองหอยใหญ่ค่ะ เฮ้ยจริงๆมัน
เออหอยใหญ่ไข่แดง
หอยอร่อยมากอ่ะที่ไปกินร้านอะไรนางงามเมืองหอยใหญ่ไข่แดงกับธรรมะค่ะ
เนี่ยเหรอ อะไรนะอะไรนะ
หอยใหญ่ไข่แดง
แล้วอะไรล่ะ
ธรรมะ แล้วกล่องหอยใหญ่ไข่แดง
เก๋อะ
ไอพี่ว่า
ตลกเนี่ยชอบแบบ พูดเร็วๆฟังไม่ค่อยชัด
ชอบเลย
ทำไมแพรวาปกติพูดภาษาใต้มาอยู่ที่บ้าน แล้วมันไม่เห็นทองแดงเลยนะ
ทองแดงคืออะไรอ่ะ
แบบพูด แบบตีอย่างนี้ไงพูดไม่เห็นว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ พยายามมา พยายามจอย ดันนม เฮ้ยไปเร็วไปดูช็อตนั้นกัน เร็ว ช็อตนางงามเร็ว เร็วรอ มาเร็ว ไปดูกัน เอา ยังใส่รองเท้าเต้นอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยภาษาไทยสบาย
ไอเด็กคนนึงนะที่
ดู
ร้องเพลงได้ไหม
โอเค
แล้วก็
คนดู50 กว่าล้านวิวนะ
ทำไมนะโคตรน่ารักเลย
เด็กน้อย น่ารัก ร้องหัวแต่แบบน่ารักมาก
น่ารักมากอ่ะ
ฝรั่งเหรอ
เป็น
แล้วมี
เกาหลี
ติ้ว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 เนี่ยเล่น ลองมั่ว
จะดูจะมีพรสวรรค์
แกกล้าแลกกับแพลวหรอ
อี
มาคนหรือยัง
เนี่ยสไลด์สไลด์
อะไรแล้วมาจากครัวซี
อุ้ยเป็นแบบว่าอาหารแบบว่าไม่เข้ากับเจ้าเลย
แล้วต้องอธิบาย
เป็นอาหารฝรั่งอ่ะโอเค
เปล่า โอ้ล้อเล่นล้อเล่น
ภาษาพื้นเมืองนะคะ ไม่ใช่บัตเดอร์
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยโอ้ยไม่ได้เทค
มือขวาก็พยายามไอ้มือซ้ายก็แบบ
บัตเออน้ำให้บัตเดอร์ก่อน
เทคอะไรบ้างก็ได้นะ
ดีด
บัตเดอร์ฉันเทคอะไรบ้างก็ได้นะ
หยิบน้ำให้บัตเดอร์น่ะ
ดีดทับดีดทับดีดทับ
ใช้อะไรพัก
ใช้มือซ้ายผลักแบบปล่อยอ่ะ
ปล่อยให้มันปล่อย
เออใช่ จะดูมีแบบ เป็นจังหวะ แต่ทำให้ช้าๆก่อนแล้วอาจจะไม่ทัน
บัตเตอร์พี่เต๋านี่ดูแลดีจริง
บัตเดอร์เขาไม่เห็นดูแลเขาเลย
ๆ ดูดิให้วี23นะจ๊ะ อันนี้ก็ 23
อะไรเขียนให้
เทคซะ มันมีอะไรในๆปะเนี่ย
เออเทคสดีดิบจ้ะ
ขอกินหน่อยอยากกิน
กินนิดเดียวอ่ะ อยู่ในว่าทนเดินมาเจอกับคิดฮอตกินแล้วมันจะเจ็บคอปะ
พ่ออิ่มแน่มาทานข้าวเช้า
กินอะไรอ่ะ
อยากกินชามะนาวเนาะ
บักลาพอ ฮอดแน่มาแหละ
กินเกียตาตั้งเล่นคอม ไม่เคยฟัง
โซนะจ๊ะ โซมากปะ
ก็ที่ไปกับบัตเดอร์
แต่เคยได้ยินเพื่อนมันร้อง
นะ
ตกกันบ้าน
ค่ะ
เล่นไหม
เชิญค่ะ สาวสลับแล้วจะทำไม
ร้องแค่เนี้ยอ่านเนื้อเพลงแล้วอ่านไม่ออกอ่ะ
อีลาอะไรนะอีลา
บักลา
บักลา
ฮอดเด
ฮอดเด
บักลาอย่างล่ะ
เรียนต่อยูมอเป็นไดนอเกตไล่บอได้สำนี
เฮ้ย มาแล้วพี่เอิง
อุ้ย